ถ้าเกิดเราลงดาวทุกแถวนะคะ แถวละ10ตัว เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะได้กี่รอบ อ่ะ มา 7 8 9 10 โอเคนะ เรียบร้อยนะ อ่ะ เร่งเวลากันค่ะ โอ้ย เฮ้ย ดาวแรงอยู่ทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ ดาวแรง ดาวแรงอยู่ ดาวแรงอยู่ อ่ะ ด่านหนึ่งมันก็ง่ายอย่างนี้สินะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไปเนี่ย อ่ะ ยังไม่มีอะไร รอบที่2นะคะ ไป รอบที่2ไปกัน เรียบร้อย อ่ะ รอบที่4ไปกัน ฮึบ ทีนี้เนี่ย ไอตัวในนี้มันก็โผล่ขึ้นมาใช่ปะ ในน้ำโผล่ขึ้นมา ไม่รู้มันกินไปทันหรือเปล่า แต่มันน่าจะตายก่อนนะ เท่าที่ดูนะทุกคน อุ๊ย เหมือนจะโดนกินไปหน่อย เฮ้ย ไม่หน่อยหรือเปล่า เอ้า 10 อัน หู มันกินไปเยอะเลยทุกคน แต่ว่าเราก็จะไม่เติมอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราอยากจะรู้ไงว่ามันจะผ่านไหมทุกคน เราไม่เติมนะคะ ได้ถึงด่าน6 ก็พอๆกับอันที่แล้วเลยทุกคน โอเค เฮ้ย ก็ยังได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็คือแพ้ไอ้ตัวในน้ำนั่นเอง อากากระชั่วมานะคะ อยากรู้เวลาทุบมันทุบทีเดียว โอ้โห <laughs> มันเอาไปยกแถวเลยทุกคน กากระชั่วแม่งโหด ทีเดียว ทุบทีเดียวไปหมดเลย เฮ้ย ยังได้อยู่ว่ะ มีไอตัวน้ำแล้วก็มีตัวขุดดินมาด้วยนะคะ อ่ะไป เราจะไม่ฟื้นฟูเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะนี่คือ mission ของเรา ว่าดาวเนี่ยอยู่ได้กี่ด่าน อ่ะ มาข้างหลังก็ตาย โอเค อ่ะ สวยแล้วทุกคน ในน้ำแตกแล้วทุกคน ในน้ำแตกแล้ว อ้าว เข้าบ้านไปแล้วนะคะ อยู่ได้แค่9ด่านเท่านั้นเองนะคะทุกคน